จะชมแล้วไหมครับว่าเรื่องต่อไปเป็นอะไรโอ้ยวันนี้สนุกสนุกสนุกงั้นไปชมกันต่อเลยครับ ไปเลยครับ
เรื่องสอนหนูรู้หน้าที่มีวินัย เด็กดีต้องรู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง ก้องเป็นเด็กดี ก้องอาบน้ำแต่งตัวเอง เหมียวเก็บที่นอนเก็บห้องของตัวเองให้เรียบร้อยไม่รกรุงรัง โต้งถอดเสื้อผ้าใส่ลงตะกร้าผ้าเรียบร้อย ฝ้ายจัดกระเป๋าหนังสือและถือกระเป๋าไปโรงเรียนเอง อ้นเล่นของเล่นแล้วเก็บของเล่นเข้าที่เดิม เจี๊ยบเอาหนังสือออกมาอ่านแล้วเก็บเข้าที่เรียบร้อย เมื่อนัดไม่ใส่รองเท้าแล้วนัดจะเก็บรองเท้าเข้าชั้นให้เรียบร้อย รู้เวลารู้หน้าที่ รู้เวลากินอาหารค่ำ อ้นไม่มัวแต่เล่นจนเลยเวลาอาหารค่ำเพราะทำให้อ้นปวดท้องได้ถ้าอ้นกินข้าวไม่ตรงเวลา รู้เวลาเข้านอน เด็กๆควรเข้านอนแต่หัวค่ำเพราะขณะที่เรานอนหลับร่างกายของเราจะได้พักผ่อนอย่างเพียงพอทำให้เด็กๆตื่นแต่เช้าอย่างสดชื่นและไปโรงเรียนทันเวลา ก้องนอนดึก ทำให้ก้องตื่นสาย เหมียวเข้านอนแต่หัวค่ำและตื่นนอนแต่เช้าเหมียวจึงไปโรงเรียนทันเวลา เมื่ออ้นกลับจากโรงเรียนอ้นจะทำการบ้านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล่นหรือดูโทรทัศน์ การบ้านของเราเราต้องทำเองแล้วการบ้านเพื่อนเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ในห้องเรียนเด็กดีต้องตั้งใจเรียนไม่พูดคุยหรือเล่นกันระหว่างที่คุณครูสอนทำงานให้เสร็จทันเวลาในชั่วโมงเรียน ถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนเราจะเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องหรือเรียนตามเพื่อนไม่ทันเวลาสอบเราก็จะสอบตกอาจจะทำให้ไม่ได้เลื่อนชั้น เหมียวเจอกระเป๋าเงินหล่นอยู่เหมียวเก็บไปให้คุณครูประกาศหาเจ้าของเหมียวไม่เก็บไปเป็นของตัวเอง นักเรียนที่ดีต้องไม่ทำแบบนี้นะคะ ฝ้ายแอบกินขนมในห้องเรียน ก้องลอกการบ้านนัด ที่โรงอาหาร เด็กดีจะต้องเข้าแถวซื้ออาหารให้เรียบร้อย ทุกคนต้องรู้จักอดทนและรอคอยให้ถึงลำดับของตัวเองแต่ว่าก้องนิสัยไม่ดีก้องแซงแถวแล้วก็ผลักคนอื่น อ้าวก้องทำไมไม่ไปต่อแถวเล่า แย่จริงๆเลยนะ การรับผิดชอบต่อส่วนรวม เด็กดีทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาของส่วนรวม เด็กดีต้องไม่เด็ดดอกไม้หรือทำลายต้นไม้ในสวนสาธารณะ ก้องเป็นเด็กไม่ดี ก้องทำลายต้นไม้ในสวนสาธารณะ แต่ว่าแป้งเป็นเด็กดี แป้งช่วยรดน้ำต้นไม้ เด็กดีต้องไม่เปิดก๊อกน้ำในสวนสาธารณะทิ้งไว้ หรือว่าเปิดน้ำเล่น อย่าเล่นน้ำสิ เปลืองน้ำรู้ไหม เด็กดีต้องไม่ทำลายของส่วนรวม เช่น เครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น หรือโทรศัพท์สาธารณะ ไม่ขีดเขียนบนกำแพงให้สกปรกเลอะเทอะ เป็นต้น เด็กดีต้องไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด ต้องช่วยกันเก็บขยะ แล้วก็ทิ้งขยะลงในถัง เด็กดีไม่ควรพาสุนัขมาถ่ายอุจจาระในสวนสาธารณะ ต้องมาช่วยกันเก็บขยะด้วยนะทุกคน